คุณยายมารศรีได้ย้ายห้องแล้ว ฟ้อนโชว์หนึ่งสเต็ปพร้อมขอบคุณทุกกำลังใจ ทำเอาแฟนๆต่างเป็นห่วงกันยกใหญ่ เมื่อเห็นอ้อยจิระวดี ลูกสาวของศิลปินอาวุโส คุณยายมารศรี อิศรางกูร ณ อยุธยา วัย หนึ่งร้อยสอง ปี โพสต์ภาพคุณยายนอนป่วยจนต้องนอนแอดมิทอยู่ที่โรงพยาบาลหลายวัน ซึ่งก่อนหน้านี้อ้อยจิระวดี ได้เขียนแคปชั่นเผยความรู้สึกของคุณยายมารศรีไว้ว่า วันนี้มาเยี่ยมคุณแม่ที่โรงพยาบาลราชวิถี คุณแม่บอกว่าแม่ถูกทิ้ง เหงามาก โธ่แม่จ๋า โรงพยาบาลเขามีเวลาเยี่ยมเป็นเวลา หนูยังหาห้องเดี่ยวให้แม่ไม่ได้เลย คุณหมอบอกห้องเต็มหมด ต้องอยู่ห้องรวมสงสารแม่มาก ธรรมดาจะมีคนคอยคุยคอยเต้นให้ดู ตอนนี้ไม่มีใครมาคุยด้วยแถมไม่มีใครมาเต้นให้ดูด้วย เหงาใหญ่เลย คุณแม่บอกว่าอยากกลับบ้าน อยากไปเที่ยว สงสารแม่จัง ถ้าได้ห้องเดี่ยวเมื่อไรก็จะมีคนไปเฝ้าหนูก็จะอยู่กับแม่ได้นะจ๊ะ ล่าสุดอ้อยจิระวดีก็ได้โพสต์คลิป คุณยายมารศรีขณะกำลังฟ้อนรำโชว์อย่างอารมณ์ดี พร้อมเผยให้ฟังว่า ตอนนี้ได้ย้ายมาอยู่ห้องเดี่ยวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทั้งยังขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมอบให้มาอีกด้วย ได้ห้องเดี่ยวแล้ว สุขภาพจิตดีขึ้นสาธุกราบขอบคุณทุกท่านสำหรับกำลังใจที่มีให้คุณแม่นะคะ